ช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างถี่นะ หลังจากหายไปนาน ตกแต่ละครั้งนะก็แรงๆสมกับเป็นหน้าฝน เวลาฝนตกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่โล่ง นะมันก็เปียก แต่ส่วนใหญ่เวลาฝนตกเราก็ อยู่ในศาลาบ้างอยู่ในกุฏิบ้าง ศาลาเช่นหอไตรก็ดีกุฏิก็ดีนะ มีหลังคา ฝนตกมาอย่างไรเราก็ไม่เปียก ข้างนอกศาลาก็เปียกหมดนะแต่ว่าข้างในศาลาในกุฏิ ไม่เปียก อันนี้พระเจ้านะก็เคยเอามาเปรียบเทียบนะ เป็น สอนเป็นธรรมะ ว่า หลังคานะ ถ้ามุงไม่ดีแล้วเนี่ย ฝนก็ ไม่รดรั่ว ใจเนี่ย ถ้าฝึกไว้ดีแล้วกิเลสก็ ไม่อาจทำอะไรได้ เวลาเราอยู่ในศาลา ฝนตกมาไม่เปียก ก็ให้ระลึกว่าเป็นเพราะมีหลังคาดี แต่ที่ไม่เปียกเนี่ยคือไม่เปียกกาย แต่ว่าใจอาจจะเปียกก็ได้ เช่น พอฝนตกหนักก็กังวลว่า เดี๋ยวจะ กลับไปกุฏิยังไง ถ้าฝนยังตกอยู่ ยังรู้สึกกังวลว่า หลังคาหน้าต่าง ในกุฏิที่พัก ปิดเรียบร้อยดีหรือเปล่านะหรือฝนจะสาดเข้าไป หรือบางทีก็นึกว่า แย่จัง ผ้าที่ตากเอาไว้ ไม่แห้งสักที น่าจะเก็บก่อนนะ อันนี้ก็ตำหนิตัวเอง อันนี้เรียกว่า กายแห้งนะแต่ใจเปียกนะ อันนี้เพราะอะไรเพราะว่า ไม่มีสตินะ พอไม่มีสติใจมันก็ ปรุงแต่ง หรือภาษาสมัยใหม่เรียกมโนนะ คิดโน่นคิดนี่คิดไปนะ ในสิ่งที่ยังไม่เกิดหรือว่าสิ่งที่ ไม่รู้ว่าจะเกิดจริงหรือเปล่า คิดไปแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไร แล้วทำให้เกิดอะไรขึ้นใจเป็นทุกข์นะ ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางเออมันจะเปียกก็เปียกไป ไอ้เสื้อผ้าที่ตากเอาไว้อะ ไม่เสียดงเสียดาย พอยังไงก็ เดี๋ยวพอแดดออกก็แห้ง เอาใจมารับรู้อยู่กับปัจจุบันดีกว่า อยู่กับคำบรรยาย หรือว่าเอาใจมาอยู่กับบทสวดมนต์ ได้ประโยชน์กว่าเยอะนะ ให้เราจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะว่าใจเรามีสติ สตินี่ก็จึงเปรียบเหมือนกับ หลังคานะ เป็นหลังคานะที่จะคุ้มครองจิตไม่ให้เปียก อย่ามัวแต่รักษากายให้แห้ง เพราะว่ามีหลังคานะ ต้องให้ใจเราเนี่ยมันมี สิ่งคุ้มกันด้วย นะพระเจ้าตรัสว่าเนี่ยใจที่ฝึกไว้ดีแล้วเนี่ยกิเลสย่อมไม่อาจทำอะไรได้ก็คือไม่ทำอันตราย ฝึกอย่างไรนะก็ ทานศีลภาวนาเนี่ย ง่ายๆสามข้อ บางคนก็สงสัยว่าแล้วมัน มันต่างยังไงกับศีลสมาธิปัญญานะ ศีลสมาธิปัญญาที่จริงเนี่ยก็เรียกว่าไตรสิกขา แปลว่าการศึกษา สาม ขั้นตอนหรือว่าสามประเภท การศึกษาเนี่ยนะมันไม่ได้ศึกษาด้วย การอ่านตำรับตำรา ไม่ได้ศึกษาด้วยการเข้าห้องเรียนนะ เป็นการแต่เป็นการปฏิบัติ ทานศีลภาวนากับ ศีลสมาธิปัญญาก็อันเดียวกันนะนะเพียงแต่ว่าศีลเนี่ย ท่านก็แยกออกมาเป็นทานอีกข้อหนึ่ง แต่ที่จริงทานนี่ก็จะว่าเป็นศีลเพราะว่าศีลเนี่ยความหมายรวมๆก็คือ การประพฤติที่กายและวาจา เมื่อเราให้ทานเนี่ยก็คือเรากำลังประพฤติทางกาย โดยเกี่ยวข้องกับสิ่งของเช่น เงินทองอาหารนะ การนี้ทานศีลภาวนานี่ท่านใช้กับฆราวาสนะเพื่อให้เพื่อแยกคำว่าทานออกมาให้ชัดให้ชัด ส่วนภาวนาเนี่ย ฆราวาสเราก็อาจจะไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นพระนี่ก็จะแยกออกมาเป็น สมาธิและปัญญา หมายความว่าการภาวนาทางใจเนี่ยใจมันก็แยกเป็นสองนะคือจิตกับปัญญา ฝึกจิตก็เรียกว่าฝึกสมาธิ นะ ส่วนฝึกปัญญานี่ก็มันก็ตรงตัวอยู่แล้ว คำว่าภาวนาเนี่ยนะให้เข้าใจว่าหมายถึง การฝึกใจ ซึ่งก็แยกเป็นสองคือฝึกจิตกับฝึก ปัญญา จิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนะ ฝึกเพื่อให้อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ดี เช่นมีเมตตามีความอดทน หรือว่า มีความเพียรพยายาม มีจิตที่แน่วแน่ มีความมีสติรู้ทันอันนี้เราเรียกว่าเป็นการฝึก จิตสิกขา ส่วนปัญญานี่มันเป็นเรื่องของ ความคิด แล้วก็ความรู้ ความเข้าใจ ความรู้ความเข้าใจนี่ไม่ได้เกิดจากการคิดอย่างเดียวนะมันเกิดจากการเห็นด้วย เห็นเพราะว่า มาดูจิต ดูกายจนเห็นความจริงของกายและใจ อันนี้ก็เรียกเป็นปัญญาถ้าเห็น อย่างทะลุปรุโปร่งก็หลุดพ้นได้ เพราะรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ เรียกว่ากิเลสไม่มีที่ตั้ง อวิชชาก็ถูกทำลายเพราะว่า ความสว่างแห่งปัญญานี่มันสาดส่องจนกระทั่งไม่เหลือมุมมืดที่ต่อไป นี่อย่างที่บอกไว้แล้วทานศีลภาวนานี่มันเป็นเครื่องฝึกจิตนะ ทานเนี่ยนะมันฝึกจิตตรงไหนมันฝึกตรงที่ว่า ให้เราลดความเห็นแก่ตัว รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ฝึกให้เราปล่อยวาง ทรัพย์สินเงินทอง เพราะว่าคนเราเนี่ยธรรมชาติคนเราเนี่ยถ้าไม่ฝึกนะมันจะเห็นแก่ตัว มันจะไม่ค่อยนึกถึงคนอื่นเท่าไหร่ แล้วก็จะมีความยึดติดมีความโลภ มีความหวงแหนทรัพย์สมบัติ ซึ่งก็นำไปสู่ การเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อแย่งชิงมาเป็นของตัว ถ้านั้นไม่พอนะ ถ้าหวงแหนมากเนี่ย มันก็จะทุกข์ได้ง่ายเพราะว่าสิ่งที่หวงแหนสิ่งที่ยึดเนี่ย มันไม่เที่ยง นะทรัพย์สินเงินทอง สักวันหนึ่งก็ต้อง หลุดจากมือเราไป รถยนต์บ้านสักวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมนะต้องพัง ถ้าเราหวงแหนไปยึดมันนะเราก็ทุกข์นะ ทำให้คนอื่นทุกข์ด้วยเพราะไปเบียดเบียน แย่งชิงและทำให้ตัวเองทุกข์ด้วยเมื่อมันเกิดความพลัดพรากสูญเสีย เราต้องเข้าใจนะว่าทานเนี่ยมันแปลว่าการให้การสละ เพื่อลดความเป็นแก่ตัว ลดความตระหนี่ลดความโลภ แต่ถ้าเราให้ทานไม่เป็นเนี่ยมันจะไปเพิ่มกิเลสเพิ่มความโลภ เช่น ทำบุญ ให้ทานบริจาคเงิน เพื่อหวังว่า จะได้บุญเยอะๆและบุญเยอะๆที่ว่านี้ก็หมายถึงว่าจะทำให้ร่ำรวย เวลาจะถึง เวลาจะถึงวันออกหวยก็ รีบไปใส่บาตรนะให้ทานกันใหญ่ เพราะจะได้ถูกหวยรวยรวยเบอร์อย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกว่าให้ทานด้วยความโลภ มันก็ได้ประโยชน์น้อยนะเพราะว่า มันไม่ได้ช่วยลดละความตระหนี่ ความโลภ นะฮะการให้ทานต้องให้ถูกนะ เดี๋ยวนี้แม้แต่คำว่าทานเนี่ยก็ความหมายก็ผิดเพี้ยนไปแล้ว เดี๋ยวนี้ทานเนี่ยแปลว่าการกินคือเอาเข้าท้อง แต่ก่อนทานแปลว่าให้ เดี๋ยวนี้ทานแปลว่า เอาใส่ท้องใส่ปาก เช่นทานข้าว มันมีภาพที่แพร่หลายทาง Facebook ทาง ไลน์ นะ เป็นรูปเป็นรูปวาดผู้หญิงอ้วน หน้าตาน่ารัก บอกว่า หนูอ้วนก็เพราะว่าหนูเนี่ย เป็นคนชอบบุญชอบกุศล เพราะมีคนบอกว่าถ้าอยากได้บุญได้กุศล ก็ให้ทานเยอะๆ <laughs> ให้ทานเยอะๆเขาก็ไปเข้าใจว่าให้กินเยอะๆ นะความหมายให้ทานเยอะๆคือ บริจาคเงินนะ เอื้อเฟื้อผู้อื่นให้มากๆเนี่ยแต่แกเด็กคนนี้ไปเข้าใจว่า ให้ทานเยอะๆคือกินเยอะๆไงมันก็เลยอ้วน นะยิ่งอยากทำบุญยิ่งอยากได้บุญเท่าไหร่ยิ่งอ้วนนะเพราะไปคิดว่า ต้อง ต้องทานมากๆนะ ความหมายมันเพี้ยนไปแล้วนะ ศัพท์ในพุทธศาสนาเนี่ยมันเพี้ยนไปเยอะ และมันเพี้ยนไปในทางที่ ส่งเสริมกิเลสนะ นอกจากคำว่าทานแปลว่ากินหรือว่าเอาเข้า เอาใส่ปากแล้วเนี่ยนะแทนที่จะเป็นการให้แล้วเนี่ย คำว่าอธิษฐานก็เหมือนกันนะอธิษฐานเนี่ย ความหมายจริงก็คือว่าความตั้งใจมั่นที่จะทำสิ่งดีงาม นะ อธิษฐาน ว่าจะภาวนา วันละสองชั่วโมง อธิษฐานว่าจะ ทำบุญให้ทานทุกวันนะ อธิษฐานว่า จะไม่เล่น Facebook ไม่เล่น เกม ในระหว่างพรรษาเนี่ยนี่เรียกว่าอธิษฐานอย่างที่พระอธิษฐานพรรษาเนี่ย ความหมายคือตั้งใจมั่นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งดีๆแต่เดี๋ยวนี้อธิษฐานแปลว่าอะไรแปลว่าขอ เอาอธิษฐานเลยขอให้รวยขอให้ถูกลอตเตอรี่ นะ ขอให้หายป่วยขอให้ได้แฟนดีนะ อธิษฐานแบบนี้เนี่ยมันไปทำให้งอมืองอเท้า หวังพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ทำอะไรอ่ะ อยากจะรวยก็อธิษฐานแทนที่จะขยันหมั่นเพียร แทนที่จะอธิษฐานตั้งใจมั่นว่านะฉันจะไม่เล่นพนันฉันจะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่คล้องแวะอบายมุข นะฉันจะทำงานนะ ด้วยความขยันหมั่นเพียรนะอย่างเงี้ยอธิษฐานแบบนี้รวย แต่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบอธิษฐานแบบนี้เพราะว่ามันเหนื่อย สู้อธิษฐานแบบสนองกิเลสดีกว่าก็คือขอนะ ไปขอเทวดาไปขอพระพรหมไปขอเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย อธิษฐานแบบนี้มันไปสนองกิเลส อธิษฐานอธิษฐานที่แท้จริงเป็นบารมีนะเป็นบารมี นะบารมีเนี่ยมีสิบประการทศบารมี ทานนี่ก็เป็นบารมีอย่างหนึ่งนะ อธิษฐานก็เป็นบารมีอีกประการหนึ่งบารมีนี่คือความดี อันยิ่งยวด นะที่ สามารถจะทำให้ รู้ธรรมหรือว่าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะ ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยนะก็ทรงบำเพ็ญ บารมีทั้งสิบมานับไม่ถ้วน แม้แต่ทานนี่ก็ไม่ได้สละเฉพาะเงินทองนะ ทรัพย์สมบัติเท่านั้นนะสละ อวัยวะสละดวงตาสละ แขน เป็นทาน แล้วก็บางภพบางชาติก็สละ ชีวิตด้วย อันนี้เรียกว่าเป็นทานขั้นปรมัตถบารมีเลย แต่เดี๋ยวนี้คำว่าทานนี่ ความหมายก็เพี้ยนไปแล้ว เป็นการ สนองกิเลส อธิษฐานก็เพี้ยนไปเหมือนกันนะสนองกิเลส แม้แต่คำว่าบารมีก็เพี้ยนไปเหมือนกันเดี๋ยวนี้คำว่าบารมีแปลว่าอะไรแปลว่าอิทธิพล ผู้คนคนนี้เป็นคนมีบารมี มีบริษัทบริวารเยอะนะ ซึ่งมักจะหมายถึงเจ้าพ่อนะ คนแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำความดีเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็ ทำในสิ่งที่ไม่ดี อาจจะมีลูกน้องเอาไว้ จัดการคู่คู่แข่ง ขายของค้าของผิดกฎหมายนะ ทำตัวเป็นมาเฟียก็เรียกเป็นผู้มีบารมี ตรงข้ามกับบารมี ทั้งสิบนะที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าหรือว่า เข้าใกล้ความเป็นพระพุทธเจ้า แต่บารมีในปัจจุบันเนี่ยยิ่งมีมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งห่างไกลจาก ความเป็นพระพุทธเจ้านะหรือห่างไกลจากสวรรค์ด้วยซ้ำนะเข้าใกล้นรกไปทุกที บารมีนี่มันเพี้ยนไปเยอะนะ เดี๋ยวนี้คำว่าทศบารมีก็ลืมเลยไปเยอะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มี ญาติโยมกลุ่มหนึ่งมา ถวายผ้าป่า ญาติโยมกลุ่มนี้ก็ไป ทำบุญถวายผ้าป่าเนี่ยถวายสังฆทานเนี่ย เก้าวัดนะ ก็ค่อยๆทยอยทำ สุกโตนี่ก็เป็นวัดที่เจ็ดวัดที่แปด แล้วก็ถวายของ ของที่ถวายเช่นเทียนก็มีสติ๊กเกอร์เขียนว่าเก้าวัดเก้าบารมี เสื้อผ้าของคนที่เสื้อของคนที่มาถวายบางคนก็เขียนเหมือนกันเป็นรูปว่าเก้าวัดเก้าบารมี อาตมาก็ถามว่า แล้วบารมีไหนที่หายไป เขางงนะ เขางงว่าหมายความว่าไงอาตมาก็อธิบายว่าบารมีในพุทธศาสนามันมีสิบ ถ้าเก้าบารมีก็แสดงว่าหายไปหนึ่งก็เลยอยากจะรู้ว่าอันไหนที่หายไป จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้นึกแบบนั้นนะเขานึกว่า ทำบุญเก้าวัดก็คือได้เก้าบุญหรือว่าได้บุญคูณเก้าบารมีที่เขาเข้าใจเนี่ยคือแปลว่าบุญ ได้ทำบุญเก้าวัดก็บุญก็เพิ่มเป็น เป็นเก้าประการหรือว่าคูณเก้านะ เขาไม่ได้นึกว่าบารมีเนี่ยนะจริงๆมันมีสิบนะ แล้วก็มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าทำบุญกี่วัดกี่วัด ถ้าทำบุญแบบนี้เนี่ย ก็ได้อย่างมากก็คือทานบารมี อาจจะได้อีกข้อนึงคือวิริยะบารมีนะคือขยันนะ แต่ว่าอย่างอื่นอาจจะไม่ได้ นะ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจ อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจนะคำว่าทานเนี่ย ซึ่งรวมไปถึง ธรรมะข้ออื่นๆอีกข้อหนึ่งที่เข้าใจผิดมากคือคำว่ามานะ มานะเนี่ยเดี๋ยวนี้แปลว่าแปลว่าความเพียร บางคนเนี่ยเอาชื่อมานะ เอาคำว่ามานะไปตั้งเป็นชื่อลูก บางคนเอาคำว่ามานะไปตั้งชื่อเป็นนามสกุลนะ ที่จริงมานะคือกิเลสนะ เป็นสิ่งที่ต้องกำจัดออกไป เรียกว่ามีทิฏฐิมานะเนี่ยนะทิฏฐิมานะเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดี มานะนี่มันเป็นสังโยชน์ข้อสุดประการกลุ่มสุดท้ายที่ต้องกำจัดถึงได้เป็นพระอรหันต์ แต่ที่มานะแปลว่าความพยายามเราใช้คำว่ามานะพยายาม แต่ที่จริงมันไม่ถูกกันนะ มานะเป็นกิเลส แต่ทีนี้เราไปเข้าใจเป็นของดี ที่ควรจะมาตั้งเป็นชื่อลูกชื่อหรือนามสกุลของตัวเนี่ยนะ คราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไว้แล้วว่าทานเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่จะช่วยฝึกจิตได้ แล้วก็ศีลนะ ศีลนี่ก็เป็นเครื่อง ควบคุมกิเลสคือ โลภโกรธหลง คนเราถ้าไม่ควบคุมนะมันก็ อยากจะไปขโมยอ่ะหรือว่าลงมือขโมยเลย เพราะอยากได้ไงหรือว่า ไปฉุดคร่า อนาจารผู้หญิง เพราะมีความโลภ มีราคะ หรือมิฉะนั้นก็โกหกเพื่อจะได้ สิ่งที่ต้องการ หรือมิฉะนั้นก็ไปฆ่าคนนะเพราะว่าความโกรธ หรือมิฉะนั้นก็ไป ทำร้ายตัวเองให้เมาไม้ด้วยการ กินเหล้านะเสพยา ฉะนั้น ถ้าเราไม่คุมนะ มันจะสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นแล้วก็ความเดือดร้อนนั้นก็กลับมาสู่ตัวเรา ชีวิตก็ไม่เป็นสุขอยู่ร้อนนอนทุกข์นะเพราะว่าไปทำชั่ว ผิดศีล ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยคนฉลาดก็ต้องพยายามรักษาศีล รักษาเพื่อควบคุมนะโลภะโทสะโมหะให้อยู่ในขอบเขต คือเป็นปุถุชนก็ยังมีโลภะอยู่บ้างมีโทสะอยู่บ้าง มีโมหะอยู่บ้างก็ให้มันมีพอประมาณ นะ อย่าไปถึงขั้นไปเบียดเบียนผู้อื่นหรือทำร้ายตัวเอง จากนี้ถ้าเรารักษาศีลไม่เป็นนะ มันก็จะกลายเป็นเครื่องอวด หรือว่าส่งเสริมกิเลส นะ โดยเพราะ ถ้าถือศีลแปดนะ ก็จะไปอวดว่าเนี่ยฉันเนี่ยเป็นคนมีศีลนะ ศีลแปดก็ไปข่มศีลห้า ส่วนศีลสิบก็ไปข่มศีลแปดนะ ข่มกันเป็นทอดๆศีลนี่เขาไม่มีไว้ข่มไม่ได้มีไว้อวด นะ แล้วก็ไม่ได้มีไว้ให้หลงตัวลืมตน คือพอรักษาศีลดีแล้วแล้วก็ประมาทไม่ได้รักษาใจด้วย บางคนรักษาศีลแต่โกรธขี้โกรธนะ อันนี้แสดงว่าไม่ได้รักษาศีล อย่างเข้าใจความหมาย ศีลแปดเนี่ยนะมัน เราต้องเข้าใจนะว่ามัน นอกจากเป็นการปฏิบัติเพื่อไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็ไม่เบียดเบียนตนด้วยเฉพาะศีลโดยเฉพาะศีลข้อที่สาม ซึ่งเป็น เปลี่ยนจากกาเมนะมาเป็นอพรหมจริยา แล้วก็ศีลข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดเนี่ยนะ มันเป็นการฝึกเพื่อให้เราเนี่ย ห่างไกลจากกามสุข คนเราเนี่ย ถ้าเรายังติด ความสุขทางกามความสุขทางวัตถุ เช่นการกิน การฟ้อนรำการดูหนังฟังเพลงความบันเทิง การเพลิดเพลินนะในการหลับการนอนเนี่ย ชีวิตมันไม่เจริญ ไม่มีโอกาสที่จะทำความดีขั้นสูงได้ และไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงความสุขที่ประณีต ความสุขที่ประณีตเนี่ยมันมีนะ แต่ว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถจะเข้าสู่ไม่สามารถจะเข้าถึงความสุขที่ประณีตได้เพราะมันไปติดอยู่กับความสุขแบบหยาบๆ ก็เมื่อคนที่ติดเหล้าติดบุหรี่เนี่ย ไม่รู้หรอกว่าการที่ไม่มี การที่ไม่ติดเหล้าไม่สูบไม่ติดบุหรี่เนี่ยมันสุขยังไงบ้าง นะมันอิสระยังไงบ้าง แต่ถ้าหากว่าอยากจะเจอกับความสุขที่มันประณีตหรือที่มันประเสริฐกว่า เหล้าหรือบุหรี่ก็ต้องฝึกหัด อดนะเริ่มจากการลดก่อน และตอนหลังก็ละแล้วก็เลิก ก็จะพบว่าโอกาสที่เราไม่ติดบุหรี่นี่มันมีความสุขนะ แต่ไม่ติดบุหรี่แต่อาจจะติดอย่างอื่นติดหนังฟังเพลงติดของอร่อยอ่า รู้หรือเปล่าว่ามันมีความสุขที่ดีกว่านั้น เป็นความสุขทางใจนะ จะทำยังไงถึงจะเข้าถึงความสุขนั้นก็ต้องลองลดลอง ลองละหรือเลิกดูบ้าง พอลดละแล้วเนี่ยเออมันก็เริ่มเห็นนะ ถึงแม้ไม่ดูหนังฟังเพลง ไม่เที่ยวเตะไม่ ร้องรำนะ มันก็มีความสุขได้นะ ถึงแม้ไม่ ไม่กินข้าวเย็นหรือว่าไม่หาสิ่งขนมมาปนเปื้อ ตลอดเวลาเวลามันก็มีความสุขได้นะเป็นความสุขทางใจเป็นความสุข ที่เรียบง่ายเป็นความสุขที่เรียกว่า เนกขัมมะ คนที่เคยติดเรื่องเพศนะ ขาด ไอ้ความสุขทางเพศไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่รู้นะว่าความสุขจากชีวิตพรหมจรรย์เป็นยังไง และถ้าอยากจะรู้จักหรืออยากจะถึงเนี่ยก็ต้องรู้จักวางรู้จักละรู้จักลดบ้าง นะเราจะพบโอ้ความสุขที่มัน ไม่ต้องอิงเพศนะหรือว่าไม่ต้องผูก พึ่งพาไอ้เพศสัมผัสเพศรสนี่มันก็มีนะแล้วก็ มันประเสริฐกว่าด้วยนะ สบายใจกว่าด้วยนะ ให้เรา เข้าใจนะว่าการที่มาถือศีลอุโบสถเนี่ยนะ มันไม่ใช่เพื่อทรมานตนไม่ใช่เพื่ออวดว่าฉันมีความอดทน ไม่ได้เพื่อฝึกความอดทนเท่านั้นนะอันนั้นมันเป็นผลพลอยได้แต่สิ่งที่ได้คือ มันเป็นประตูที่จะพาเราไปสู่ความสุขที่ประณีต ความสุขที่ไม่ต้องอิงกาม เขาเรียกว่าเป็นความสุขที่เกิดจากเนกขัมมะนะ เนกขัมมะนี่เรามักจะแปลว่าออกบวชนะ มันแปลว่าออกจากกามความหมายจริงๆคือออกจากกาม หรือว่า ห่างไกลจากกามนะ เช่นมาถือศีลแปดที่วัดเนี่ย ก็เป็นเนกขัมมะได้ ก็เหมือนกับเป็นการบวชอย่างหนึ่งเนกขัมมะที่ก็เป็นบารมีอีกข้อหนึ่งนะ เป็นบารมีที่ทำให้เข้าใกล้ความเป็นพระพุทธเจ้า งั้นถ้าเรา เข้าใจความมุ่งหมายเนี่ย เราก็จะ ได้ประโยชน์นะจากการถือศีล โดยเฉพาะศีลแปด ได้พบว่าเออ ไม่อยู่บ้านไม่อยู่วัดนะไม่มีสิ่งบันเทิงเริงรมย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่มี กาม ที่จะมาให้เสพ ตามใจอยากนะ มันมีบ้างแต่มันไม่มากเนี่ย มันก็ทำให้มีความสุขได้เหมือนกัน และพอมีความสุขแบบนี้นะต่อไปก็ แทนที่จะทำทุกอาทิตย์วันละอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งต่อไปก็ทำบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น อันนี้การบวชก็เหมือนกันนะบวชพระก็เหมือนกันนะบวชพระนี่ก็เป็นการเป็นเนกขัมมะ ที่ที่เป็นการออกบวชเพราะว่ามันทำให้ออกจากกาม ทีแรกก็ไกลจากกามก่อนตอนหลังก็ค่อยๆออก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือความปลอดโปร่ง จากสิ่งล่อเร้าเย้ายวน ความ จิตใจมันปลอดโปร่ง ซึ่งโยมก็ ประสบได้สัมผัสได้นะปลอดโปร่ง นะ จากสิ่งล่อเร้าเย้ายวน เดี๋ยวนี้มันก็ต้องรวมไปถึงการ ลดละอย่างอื่นด้วยนะที่คนเราติดนะเช่นคนรุ่นใหม่ เด็กๆก็ติดโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวนี้เป็นหนักมากนะ กินข้าวก็ต้อง เปิดไลน์เล่นไลน์ ไปเรียนหนังสือนะว่า เมื่อเช้าไปพูดที่ โรงพยาบาลรามานะ ก็คุยกับอาจารย์แพทย์นักศึกษาแพทย์หลายคนเดี๋ยวนี้ ไม่มีสมาธิเรียนหนังสือ เอาแต่ ดูโทรศัพท์มือถือนะขณะที่อาจารย์บรรยาย จะให้ปิดโทรศัพท์มือถือนี่ ทำใจยากนะ คือติดไปละติดโทรศัพท์มือถือไปแล้ว แล้วพรุ่งนี้เวลาไปไหนเนี่ยนะ ไม่มีความสุขนะถ้าไม่มีสัญญาณนะ เวลาจะไปไหนที่ไกลๆต้องถามว่ามีสัญญาณไหมสัญญาณอะไรสัญญาณโทรศัพท์ แล้วต้อง สามจี สี่จี ด้วยนะ อันนี้เรียกว่าเสพติดละเป็นอบายมุขอย่างแบบหนึ่ง เป็นการมาสุขขั้นละเอียดเนี่ย สมัยนี้ความสุขเนี่ยนะมัน มันซับซ้อนมากขึ้นนะไอ้การมาสุขเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่อาหารมันไม่ได้อยู่ที่เพลง มันลอย กระจายไปตามอากาศเนี่ยในอากาศเนี่ยนะ มันมีการมาสุขที่ล่องลอยอยู่นะ พอเปิดโทรศัพท์รับสัญญาณปุ๊บมันมาเลยมันเข้ามาทางโทรศัพท์เลย แล้วก็ทำให้ติดนะ เดี๋ยวนี้ จะทำอะไรดีๆทำไม่ได้แล้วเช่นเรียนหนังสือให้มีสมาธิทำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันติด มันก็ไม่ต่างจาก คนที่ติดเหล้านะติดบุหรี่จะทำอะไรก็ ถ้าไม่มีบุหรี่ไม่มีเหล้านี่มัน ทำไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าเหล้าบุหรี่มันทำลายสุขภาพแต่ว่าไอ้โทรศัพท์มือถือ มันบั่นทอนจิตใจมากกว่า แต่ถ้าบั่นทอนจิตใจนานๆก็สุขภาพก็แย่นะ ท่านศีลแปดเนี่ยสมัยใหม่เนี่ยมันก็ต้องรวมถึงการ ที่ ลดละ เลิกนะ โทรศัพท์มือถือด้วย บางคนไม่เข้าใจนะ มาถือศีลแปดในวัดแต่ยังเล่นไลน์ยังเปิดโทรศัพท์มือถือ นะ อันนี้มันก็เท่ากับว่ายังไม่ได้ บำเพ็ญเนกขัมมะ เท่าที่ควรนะ มันยังติดอยู่นะ ศีลแปดนี่เขามีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เราเนี่ยลดละเลิกไอ้ความสุข ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง เอ่อไม่ได้หมายความแค่ อดอาหารเย็น ไม่ดูหนังฟังเพลง หรือว่าไม่ นอนในที่สูงใหญ่เท่านั้นนะ ติดอย่างอื่นนี่ก็ต้องควรจะลดละด้วยเช่นกาแฟเนี่ย หรือว่าน้ำอัดลมเนี่ย มันถึงจะเป็นอุโบสถศีลอย่างแท้จริงนะ อ้าวคำนี้ก็พูดเท่านี้ก่อนนะทานกับศีลภาวนายังไม่ได้พูดเลยพรุ่งนี้ค่อยต่อแล้วกันนะกราบพระพร้อมกัน